ขี้แตกเลย
เอาก็บอกว่า
Action
ยิงกันเป็น
บอกว่ามันน้อย
30 ตัวอะไรเงี้ยเนี่ย
อ้าวพี่โจ๊กหัวหน้าแคนสวัสดีเขาหน่อยเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
โอเคพาไป
ผิดอีกแล้ว
ที่แขกมาวะ
เฮ้ยเองกวนละ เออ
ไหนไหนเออยิงนะครับยิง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 ปล่อยก่อนนะครับ
ตายแล้วตายแล้วหนึ่งดอก
อ๋อตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วตายแล้วกัน
อะไร
ใจเย็น
มาดูยาวด้วย
เออจืดมีเคแท็กด้วยเหรอวะ
แหมนั่น
เออ
เอ้าแล้วกูวิ่งไปให้เขายิงโถลูกหมด
จริง
ประเทศชาติ
มึงไปดิวะมึงไปดิ
ไปเลยเลยอุ้ยระเบิดมาจากไหน วางจุดไหนวางจุดไหนดิคนเหลือน้อยแล้ว
IV5 IV5 เก็บหมดเลย
วางบีว่ะ
ไอจืดจืดแกไอจืด
เหลือสองคนแล้วเข้าไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมาแล้ว
จืด
ไปแล้วไปแล้ว
วางบีวางบี
มาแล้ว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 พวกกันเอง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ยแตก
วางบีวาง
จืด
แล้วกลุ่มไกลอยู่ไหนวะ
บีวาง
จืด
สไนซอง
ไอจืด
ไหนไม่มี
ไอเจแท็กมึงซื้อมากี่บาทอะ
ฮะ
16
เฮ้ยเห็นปะน่ะเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อ
นั่นไง
ด้านหลังด้านหลัง
จืด
เอ้าทำไมมีหนึ่งยืนค้าง
ไม่ค้าง
ด้านล่างมีหนึ่ง
เอาแล้ว
เอ้า
อยู่ไหนมีอยู่ไหนเนี่ย งง
มาแล้ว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 ช่วยไปช่วยไปยิง
เรียบร้อย
ครับ
เอ ก็ยังชนะ
มึงเล่นตั้ง9วิน
ครับครับ
วีสองรอดเฉย
กูตายได้ไง อืม
ครับ
จืดได้ยินไหม
เดี๋ยวก่อน
ได้ยิน
มึงเล่นตั้ง9วินโซเดียมมึงโชว์เนี่ย
เจแท็กกันแกซื้อมากี่บาทวะ
เอาแล้ววีศูนย์ไปไหนนี่
ทีนี้ครับ
อย่างเงี้ยเลยหมดร้านไปแล้ว วีหนึ่ง
มายังมายัง มายังมาเจอ
ระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดมันยัด โยนเลย
<coughs>
เฮ้ยไม่ตายวะ
ดันนี่ดันดันดัน
ไป ไม่เห็นดันหาย ไม่มีใครดันหลังพี่โจ๊กเลยเหรอ
อะ
โอ้ย
สวย
โอ้เรื่อง
ไม่ได้เปรียบเลย
โอ้
มันไม่รู้ยิงมาแล้ว
ตายเรื่องอะไร
อยู่ยาวอยู่อยู่อยู่
อุ้ยสวย
เรื่องบุกเลย ตุ้มเลย
ไหนวะ
เยอะเลยเลย
เอาแล้วเรามาเจอกันนี้อยากรู้
คนมันแอบ
มัน
มันกลัวแล้วตอนนี้มันกลัว
มันเด็ดคนเดียวมันเด็ดคนเดียว
เจอกันนี้
ตอนนี้คุมหมดแล้วอ่ะ
เอาละครับวางแล้วครับ วางเอแล้วครับอ้าว
เจอแล้วเรียบร้อย
วะ
เหรอเอ้ยชนะครับ
มือแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ชื่ออย่าง
ไม่
โหใช่
ง่าย
วางเลย
สองวินสบายสบาย
ไม่ไม่ ไม่จะโลไม่ได้
เดี๋ยวเรียกโป้เพิ่มเลย
จะโลไม่ได้
โอเคครับไหนๆไปดูทางน้องอีกนะครับพวกเราไป
วีสามวีสาม วีสามไม่ได้สวย
เฮ้ยพี่หกพี่
คือจะโลไม่ได้
ระเบิดมาจ้ะ
สังเกตนิดนึงนะว่าก็ตากล้องจะเงียบนิดนึงนะครับ
ทำไมตัดได้
ต้องฟังแล้ว
แกะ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 
สีแม่ง
คนตาย
เอา
อุ้ยได้สองตัวเลยนี้
ไอ้มด โอ้ย เอาเรื่องอยู่ไหน
ไอ้มดแดงกัดตูดนะ
พอยิงได้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย ได้
เฮ้ย โดนยิง
อยู่บีทางสั้น
ไหนเออ
มาแล้วแล้วเจอละ
ไอ้สอง
โอ้ย
อุ้ย
เหลือสอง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 
แม่งหล อยเลย
คิด
ไอ้ตรงนั้นน่ะสปาลูกกระบวนมัน บนฝั่งนั้นด้วย
เนี่ย
ยิง ยิงนะ
สู้เราไม่ได้หรอ
หนึ่งตัวแล้วอีกตัวนึงเมื่อกี้เห็นไหมแบบใครเดิน
วางเลยสไนวางเลยคุมสไนด้วย
นี่ไง เรียบร้อยมาวางแล้ว
เรียบร้อย
โหดเว้ยโหดเว้ย
คุณก้อยกินเลยเหรอโอ้ยอะไร
ไม่เคย ได้
คุณก้อยชักกระตุก
แบบที่แหละ
โอเคครับไปเหมือนเดิมครับ
ดึง
เอ้า V6 นำอ๋อ V6 ตกไปแล้ว
ได้คนขนาดนี้
ระวังระวังระเบิดระวังระเบิดนะ
ไอบอลไม่ค่อยวอลแล้วหรอ
เอาพี่ไปกินกับบ้าน
อยู่แท่นอยู่แท่น
ถ้าเล่นโหดอีกหน่อยแค่เราดังด้วย ตุ้งตอง
แท่นแท่นดูด้วย
เป็นชื่อสามคนคนเข้ามาเต็มเลยแต่ว่าอะไรวะ
อีกหน่อยเล่นโหดแค่เราดังนะ
อยู่แท่นอยู่แท่นอยู่แท่น
เดี๋ยวประจานใน Facebook กับ YouTube เลยก็ได้
เดี๋ยวประจาน
หน้าไปหนึ่งนะ
นี่คือเรื่องดีหรือไม่เรื่องดี
อย่าใช้คำว่าประจานดิ
เรียกว่าประกาศดีกว่าไอ้เขาเรียกอะไรอะ
อุ้ย อุ้ยโดนอัพถอย
กาด กาดอะไรนะ
เอ้ยเมื่อกี้
อีกตัว
ใช้แชร์แท็กยิงสามตัวตาย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
เอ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 
เอ๋เอานั้นโดน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
แท็กครับมันหมดเลยใช่แท็กอุ้ยกระสุนหมดตาย
ลงไป
เออคือเอ้ยอยู่แถว
ไส้
โดนโดนดิ
นั้นอยู่ด้วย
ไอ้เก๋เลี้ยง
เอา
กาดเลยมาตรงนี้ก็ดี
โอ้ไอเลี้ยง
ชนะ
V6 เก็บ
เราชนะไม่ขาดนะ
เยอะ
ขาด
ตัวสองตัว ไป
ไปเข้ามาครับ
สี่คนก็ได้
ไอ้นั่นอีกว่าเข้าไปห้องครับผมแล้วมึงเข้ามา3-4 รอบเลย
มาถึงไอ้มดแดง
ไอ้มดแดง
ใคร ใครใครกันแน่
เหี้ยนะ
เนี่ยออกมาเถอะ
ระวัง
เฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ยมา
แต่เด็ก
ทำไมไม่เป็นไอ้มุดดำ
เออมันจะไปทางไหน
ระวังระเบิดระเบิดควันระวัง
มดแดงมันเท่กว่า
อุ้ยโดนพี่เจอีกแล้ว
มดแดงมันคือตัวพระเอก
มุดแดงมันจัด
เอ้ยตัวนี้ตัวอีกตัว
ไม่
อยู่แท่นอยู่แท่น
ต้องอุลตร้าแมนเลย
อุลตร้าแมน
เออ
ไอ้มดแดงไม่มันมาไอ้มดแดงไหมหรอ
ไม่รู้เว้ย โอ้ย
อุ้ยอยู่กันเยอะที่เป็น
อุ้ย มีแค่นั้นแหละมันอยู่หลายคนไงเราอยู่
พ่อเนี่ย
เฮ้ยเขา
ไปพร้อม
ยิง
อ้าวมาแล้วโดนน็อกแอคช็อต
ไง
ยิบหายเลย
เขายิงกันอยู่ข้างบนน่ะระวังขวาด้วย
ไอ้เหี้ย
มาแล้วแท่นเอ
มาแล้ว
ระวังขวา
แท่นเอ
มาแล้วมาแล้ว
เรือ 1-2นี่ใคร
ไอ้
น่ะยิงกันอยู่น่ะ
วะเรือ 1-2-1
ไม่เข้าใจวะ
ไปล้างวีหนึ่งไปล้าง
ยิงกันอยู่น่ะ
แท่นเอ
มันอยู่เอ
YouTube ก็เข้ามาไม่เห็นนะ
นี่แหละถูกแน่นอน ห้องนี้แน่
มาแล้วมาแล้วพี่บิน
เอ๊ะหาใคร
ไอ้มดแดง
ไม่ตัวแล้ว
ทำไมชื่อตัวละครชื่ออะไร
เออ โดนว่ะ
ตัวละครชื่ออะไร
ทำไมออกห้องนี้ไม่ได้อ่ะ
ตัวบีชื่ออะไร
ดูมันกู้แล้วมันกู้แล้ว
กูแล้วกูแล้วกูแล้ว
มันกู้แล้วมันกู้แล้ว
มึงใส่เลย
เออ
นี่ที่จริงนะ5 วินนะแล้วนะ
โอ้ย5-0แล้ว
เสียดาย9 วิน
ทำไมวีหนึ่งที่หนึ่งวะ
เฮ้ย
เอาไประเบิดวะ
ไอ้นาที
เลยไม่ได้
จะขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งให้ดู
เขาที่โหลเลยตัวเธอ
หัวหน้าห้องอ่ะ
ปาดหน้าแป๊บนึงไอ้เชี่ย
อุ้ยตายเทคอีกแล้ว ล็อกในแล้ว เชิญยิงล็อกนี้
โอ้ ย
โอ้ยกระสุนหมด
โอ้ย มากลูกหมดยิงมันไม่ตายว่ะ
กัดมียังอะไรวะ
อยู่แท่น A1 นะ
ไอจิตใช้แม่งเอ้ยนายใช้
เนี่ยโดนไป
แสง
เอออีกตัว
ด้านบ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 น
บนไม่มี โดนไม่ดีหนึ่ง
เอาแล้วจุดบีลอง
มันย้อนกลับแล้วมันย้อนกลับไปแล้วไอจิตเลย
4-5-2แล้ว
ข้างบน
เอาแล้วไม่ยิงเขาเลยลูกไม่ช่วยไปยิงเลยลูก
โอ้ยเรียบร้อย
เออช่วยมันยิงสิลูก
เหลือสามเหลือสาม
อ้าวแตก
อ้าว เหลือสองบน3-2แล้ว
ต้องให้คนกายลุย
เรียบร้อย ยังไม่รอดครับ
ใกล้เหลือ102เนี่ยมันยิงนั้น
ใน จบด่านนี้จะค่อยเอาอีกสัตว์จืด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 
บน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  ได้แล้ว
จืดช่างเสียวเหลือเกิน
สนายรีบเข้าไปหน่อย
เอาแล้วไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ เอางง
ส นายรีบเข้าไปหน่อยไหม ไปตายนะเนี่ยสนาย
เอามีดฟันใช่ไหมฟันธงเลย
ไม่ใช่
ชิบหาย
เอ้ย
ว่าแล้วสนายเข้าไปตายชัดๆ
นั่นไง UB ใช่ไหม UB ใช่ไหม
ไป ไป
ใช่ใช่ไม่ยูบี
มันย้อนแล้วมันย้อนแล้วมันย้อนแล้วระวังมันย้อนนะเลย คุณไก่อยู่ในนี้นะ
คุณไก่
โอ้
เอ้า งงเลย
โอ้โห
บอกว่ามันใหญ่มันย้อนมันย้อน เป่า
เราไปไหมของ
เอาใหม่ เราดันไวหน่อยเราดันไวไปหน่อย
เราไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้นี่ก็ดันมาเหมือนเดิมแหละ เดินลีลาก่อน ไอ้ยาสเลอสเลอ
เราดันไวไปนิดนึง เราดันไวไปนิด
ลาก่อน เออรอก่อน
มาแล้วใช้เล็กเล็กเล็ก
โอ้ ย ระวังเชฟแพท
มันสวนมันนัดเดียวคือเส้นไงแก
ไปด้านนู้นดีกว่าไปด้านนู้นที่ไหนไม่รู้นะ
หนึ่งแล้วอุ้ยที่แท่นเอแท่นเอหนึ่งตัว เอาแล้วไปดูระเบิดอีกแล้ว
โอ้
ปั๊บปั๊บ
เลยเลย
แล้วไปเคลียร์เจติกก่อน คดีหลายเรื่องเลยเจติกเนี่ยโดดบ้าง ไปอย่าโดดดีกว่า
ระเบิดระเบิดโถ่เว้ย
ย่อ ไม่โดนระเบิดโดนคิด
อะไรรั่ว
อุ้ยโอ้โหโคตรโหด
เฮ้ยบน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 
หกไอ้หกช่วยใจเออช่วยใจเลย
ร้อย เอาชักแม็กอีก
ยิงแล้วไปดิมันจะลูกอยู่อ่ะ
มดแดง
ไอสัตว์ได้ใช้กันนะ
ไอ้มดแดง
ไม่แล้ว ไม่แล้ว
ด้วยไอ้แมดโดเอ้ยไอ้มดดอ
ไอ้เป็นดู
เออ
เอ้ย
มดแดงเออ
จะแพ้ไหมเนี่ย
เอ้ยมันชื่ออะไรวะไอ้มดดอไอ้มดแดงบุ้ย
ไอเรื่องใช้ได้อยู่
มัน
ไอ้มดดอ
คือ
เอ้ย
เออเออ
ไอเรื่องใช้ได้อยู่
เอ้ยเองชื่ออะไรวะ
ด้วย
โอ้โห
เก่ง
เรื่องไหมอ่ะ
ไอเรื่องเก่งชิบเป่งเลย
อ่ะ
เรื่องไหม
ดูอะไรวะ
เป็นเว็บผีอ่ะไอ้มดดอ
มันดอง
เปิดไม่ได้วะเปิดไม่ได้ต้องเปิด
ฮะ
ใครมาทักมึงจังวะ
ก็กดคลิกขวาเฮ้ยกดคลิกขวาแล้วก็คัดลอกแล้วก็ไปอยู่ใน Google โอเคไปละ
ไม่เปิด ตัวละครนี่ ไม่ใช่พี่
มาก
ไอ้มดดอ
ดอโอ้
อย่าพ้องดิ
อืม
เออเอาไงเอาไงไปแล้ว จ้านี่หว่า
วัดนี่ว่าถือรับหลัง
ไม่มี
เอาให้สบายก่อน
สะเทือน
อยู่แท่นอยู่แท่นอยู่แท่นเอง
หน้าสัตว์
เฮ้ยอย่าไปดีกว่านะมันไม่ปลอดภัย
เดี๋ยว
ตรงล่างอีก
ไปเลยไปเลยเลย
เฮ้ยไปไม่แตกไม่ได้ไม่แตก
เออ
ไป
เอาดิเอาดิ
ไม่กัดแอปฟันเหลือ3ตัว
แตกดูหัว
นี่ขัดจมูกเฮ้ยขัดจมูกเอ้ยเกือบไปแล้ว
เฮ้ยแค่นี้นอนเราออกแล้ว
เอ้ารีบยัง
หลัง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 
ล้างล้างล้าง
ดูให้จบคลิปนี้ก่อนดิ
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
เออออกแล้ว
เฮ้ยทางนี้ก็มีโอ้ยตายตายไปกัน
โอ้โหทางซ้ายทางขวาเลย
วางเลยไหมครับวางเลยไหมครับวางเลยไหมครับ
เลยไปกัน
ไป
อ้าวคุณไกลโดนสิเมกกันแล้ว
หลุด กรรม
ไอบีหกเอ้ย
พี่โจ๊กวางเลยไหม
เออ
จะทันไหมล่ะ
เรารีบไปปะเนี่ยนะ
เหลือ3มันมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ซ้าย
Bomb has been planted.
บนซ้าย มันอยู่ข้างแล้ว
แม่งเอ้ยเหลือกูคนเดียว
แดง
รวมไปทีเดียวให้หมดเลยไหมล่ะ รวมไปทีเดียวให้หมดเลย
มีห้าไปแล้ว
Bomb defused.
ไป
บุกเลยรวมทีเดียวเลย
ไปทีเดียวเลยไปหมดเลย
Mission failed.
ยกใส่ไม่ต้องยั้ง
เอ
อยู่ไหนไปไหน
แย่งกันสับไก่ไหมเมื่อกี้
มา ไปยาวก็ได้ไปยาวก็ได้ไปยาวก็ได้ไป
คนนี้คนน้อยเนี่ย
โอ้ยยิงดีครับ
ไปยาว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  กูโดนคนแรก
เอาเลย
เมื่อกี้มีใครแอดผมมา
เปิดฉาก
ไอ้มดดองวีอะไรอะวีศูนย์
โดนคนแรกเลย แต่
หรือว่าไอ้มดแดงไม่มีดอก
ไอแอด
ดอยท้อแท้
มันไม่มีอ่ะ
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ฮะ
ใครเนี่ย
อยู่บนซ้ายบนซ้าย
ไม่รู้
อ้าวไอ้นี่ก็
มาถึง
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียว
เฮ้ยเฮียระเบิดจับเลย
มันอยู่ใน
ตายก็
ห้องนี้ได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
ตาย
ผิดห้องมั้ง
เฮ้ยบนด้วยบนด้วยบนขวาด้วย
ขวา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 
เออที่เขาใส่ดิ
หลังหลัง
หลังด้วย
หลังเอาหลังมาเหมือนแบบแซนด์วิชเลยเฮีย
โอ้ยมันทำไมมันโอ้เซ็งเลย
อ้าวแล้วหายไปไหนคนหนึ่งอันนี้
มาแล้วปิดเอง
โดนขุนใจ
ไหนไหนกลับเอ้ยไหนนอนแล้วไหนนอนแล้ว
อุ้ย
เออ
โดนมีดฟันหัว
เรารีบไปเปล่า
ช้าๆเลยมึงรีบแล้วแยกกันเถอะ
เลิกกัน
รีบไปนิด
เราจบกันแค่นี้เถอะ
อ้าวมีศูนย์มาแล้วกลัวหัวเหรอหัวแตกอะพี่ศูนย์
โอ้ออกไปจ้ากับมันเลย
ไอ้เชี่ยมัน ไปดีกว่าฟาร์มมีหนึ่งดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้มั่งก็ได้มั่งแล้วเว้ยเฮ้ย
ลองเจติก
กูยูโร
สับปืนพก
กูยูโร
ไม่ละ เอาระเบิดเดี๋ยวลองระเบิดคอนมาแล้วระเบิดจริงต้องมาเดี๋ยวอีกหน่อย
อุ้ย อุ้ย
แต่ระเบิดจริงมาหลังแล้ว
เอา บ้า สักลูก
เอาไปกินนั่นหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เบิดพิษเราจะว่าอ้าวดึง
วิ่งผ่านมาได้ไงวะ
มาแล้วขวา
ประตู A ประตู B เอ้ยประตู B ขาดเรากับ B
มึง
ข่วย
ไหนวะ
แพ้แน่ วางเลยวางเลยเดี๋ยววางเองวางเอง
ระวังระวังมัน
วางเลยวางเลยวางเลยวีสามวางเลยวีสามวางเลย
เว้ย
นั่นน่ะ นั่นไงหมดละ
อ๋อ วีหนึ่งนี่ใครวะพี่โจ๊กวีไหนวีศูนย์อ่ะ
ฮะ
พี่โจ๊กวีศูนย์อ่ะ
ตายแล้วหนึ่ง
ครับผม ว้ายมุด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 
เชื่อม B เชื่อม A B
รู้สึกว่าพี่โจ๊กมันจะข้องใจจัง
มามันก็โดนอ่ะ
ระวัง
ระวังหลังด้วยมันอาจจะอ้อมเหมือนมันอ้อมว่ะ
มาละ
มาแล้วมาแล้วอ้อมอ้อม
นั่นเองเรียบร้อยหนึ่ง
โอเค
จบ
สวยสวย
ชนะอย่างความสะอาดแต่คลิปนี้ค่อยเอาลงคลิป YouTube ให้
เดี๋ยวจะไปดูตั้งชื่อไว้อะไรไอ้มดแดงป่ะ
จะลง YouTube
ไอ้มดแดง
ลง
ทีบีไอ้มดแดงป่ะ
YouTube
ทีวีโชว์ไอ้มดแดง
เขียนเว็บไปเลยขบวนการนะมันเอง
ว่าจะสร้างเว็บดิ สร้างเว็บกันเอง
ไปเถอะไอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ห้องนี้มีคนชื่อโจ๊กหรือเปล่า
มีครับมีครับ
นี่ไงคุยอยู่นี่ไงครับ
ไหน
นี่ไง
อ๋อนึกว่าไอ้มดดอแล้วเหรอ
มา
นี่ headshot
โอเคหาตั้งนานหาตั้งนาน
แตกไปไอ้แตกเว้ย
เฮ้ยนั่งสนุกจังเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
ใครอ่ะ
แล้วเข้าออกเข้าออกกันอยู่ได้
กดผิด
หวย
ผิดอะไรห้องเดินตลอดเลย
เอ้ยเด็กนั่นใครวะ
หวย ไปละมันไปละ
มาลองเร็วๆเป็นเร็วๆเป็นมันมาแล้ว นะกลัวนะกลัว
พี่บีนพี่บีน พี่บีนไม่เงียบเลย
เฮ้ยตกใจหมดเลย
ท่านเอท่านเออ้าวมีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยมันรู้จักท่านเอหรือเปล่าเนี่ย เรียบร้อย
โอเค
พี่บีนทำไมเงียบๆจัง
เย้
เอ้ยพวกนี้มันหากันจะได้นะ
รู้จักได้ไงวะไอ้ตัวนี้
ว่า
ขบวนการไอ้มดแดง
มาแล้ว
ไม่เห็นเงียบๆไม่รู้อยู่ไหน
เมื่อกี้ปิดไมค์อยู่
เดี๋ยวจะสับปืนพกยิงแม่งเลย
อ๋อ
อ๋อเมื่อกี้พูดไปตั้งนานไม่มีคนฟังเพราะว่ากูไม่ได้เปิดไมค์ใช่ไหมเนี่ย
โอ้ฟังแล้วแบบน่ากลัว
ใช่ใช่จริง
อุตส่าห์นั่งบ่นตั้งนาน
เหรอไม่ได้ยินเนี่ย
จริงจริงจริง ไม่เออเนี่ยไม่
เอ้ยเชี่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 ย
ลงไปหากันเลย
มาแล้วมาแล้วหลบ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 
สั่งใครหลบมันอยู่กันสุด
ไอตัวบันทอนเลือด
มาช่วยพี่เลยคุณโจ๊กช่วยบอลช่วยบอลโอเควีสองมาละมาแล้วมาแล้ว
เรือ เรือแล้ว
ลงล่าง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 
ล่างล่างล่างลงเลยลงล่างมาเลยมีมันมีอยู่จะตายแล้วด้วย
เดี๋ยวฝรั่งให้
วางนะวางนะ
อยู่เชื่อมอยู่เชื่อม
มาช่วยเอ็นหน่อยแล้ว
สัตว์
มาแล้วครับ
สวยคราวนี้สวย
เอ้ยพี่โจ ขอบคุณพี่
เอาตายก่อนเมื่อเลย
ใครตายก่อนไหมอะวีสามใครวะ
เหลือหนึ่งแล้วเหลือหนึ่งแล้ว
เอ้าอีเหี้ย
ฉันโอเลย มันมาทีละตัว
ตัวไหนอ่ะ
เดี๋ยว
ระวังอ้อมหลังขึ้นล้อมหมดเลยขึ้นล้อมหมดเลย
เรียบร้อย
โอเค
นะขาวสะอาด
เอ้จบคลิปเพียงแค่นี้ครับทุกคนเฮหน่อยครับ
เอ้
โอเค
เฮ